สบายดี กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำคือเก่า มาพ้อกันกิน หลังจากบ่ได้พาพี่น้องไปเลาะตลาดนัดหลายมื้อแล้วเนาะ เป็นเดือนเป็นอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเลาะพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ตลาดนัดสิมีหยังขายแหน่เนาะพี่น้อง มื้อนี้คนสิขายหลายหรือบ่เนาะพี่น้อง อีกอย่างก็ครึ้มๆ ฝนพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว คือฝนสิตกนี่แหละ เดี๋ยวน้ำสิขี่จักรยานนี่แหละพี่น้องเอ้ย จักรยานคู่ใจ ไปผู้เดียวคือเก่าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่าอยู่ตลาดคนสิหลายส่ำใด แล้วก็สิมีหยังขายแหน่เนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำสิได้หยังมากินแลงมื้อนี้เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลย ไป เดี๋ยวขี่จักรยานนี่แหละพี่น้อง ไป Let's go. ตอนนี้น้ำใกล้ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง กำลังฮอดทางเข้า เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่าคนสิหลายหรือบ่ในตลาดช่วงนี้ กับโควิดมันระบาดหนักแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน รถหลายพี่น้องเอ้ย รถหลาย ตอนนี้ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ฝนตกเลยนี่ ถนนเปียกน้ำเบิด ว้ายพี่น้อง ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่น้ำยังโขงเซยเนาะ สักสิได้พี่น้อง อันนี้เป็นทางเข้าตลาดเนาะ ปกติของขายเต็มเบิดเลยเป็นเสาร์วันอาทิตย์นะพี่น้อง มื้อนี้มีของขายบ่หลาย อันนั้นของเก่า เขาเจ้ากองขาย มื้อนี้รู้สึกคนบ่หลายปานใดเด้อ แนมเบิ่งคนบ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง เงียบ ป้าไม้เท่าไหร่
5 บาทค่ะ
เอาสี่ไม้ อันนี้นะคะ
ข้าวเหนียวไหม
ไม่เอา
ข้าวเหนียวสอง
หมู ห่านไก่ โทษค่ะ โอ้ กระจับเก็บไปแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี่มีฝนตกเนาะ เมื่อกี้นี่ฝนตก อุ้ย ปลาทูตัวใหญ่แต่ว่า ร้านน้ำปั่น ร้านขายผัก ลุงนี่เท่าไหร่คะ5 บาทใช่ไหม
ป้านั้นด้วยน่ะใบแมงลัก
เอาลุงทอน 55 บาทพี่น้องก็ซื้อเบิด55 บาทให้เพิ่น60ขอบคุณครับ อาหารผักเรามีหลายอย่างเลยพี่น้อง มีสุกผัก ฝนตก ฝนตกห้ามห่านเสื้อผ้าเขาเจ้า
เลสอย่างดีก็10 บาท แบบพลาสติกก็ 10 บาทกระปุกน้ำตาลใส่เกลือใส่ปลาร้าก็10
พี่น้องห่านขายของอันนั้น ของ 10 บาทเนาะ
บาทจานกินข้าวใบใหญ่ก็ 10 บาทชามใส่แกงก็10
ทุกอย่าง 10 บาทเลยนะฮะนี่นะ มีหลายอย่าง
บาท น้ำยาล้างจานก็10 บาท มีทั้งขวดและแบบถุง
กระปุก
เราก็ขาย10
ของใส่
บาท ฟองน้ำล้างจานก็10 บาท ฝอยสแตนเลสก็10 บาท ฝอยขัดหม้อขัดกระทะก็ 10 บาท
10 บาทนะพี่น้องเป็นเงินลาวประมาณ 2,500หรือว่า 3,000 นี่แหละ
เราขาย10 บาททุกอย่าง
ทุกอย่างคือ10 บาทมาเลยเนาะน้ำยาล้างจงล้างจานก็
กะละมังล้างผักล้างปลาตะกร้าตะแกรงก็ 10 บาท
ถุงละ10 บาท
ตะกร้าสบู่ก็ 10 บาทสบู่อาบน้ำก็10
น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ 10 บาทเนาะ
บาท กล่องใส่สบู่ก็10 บาทผงซักฟอกแปรงซักผ้า เราก็ขาย10 บาท
อันนี้ก็ 10 บาท
ก็10 บาท เป่าก็10 บาทโอโม่ก็ 10 บาท
ทุกอย่างคือ 10 บาทหมดเลย
เชิญมาร้านนี้เลยครับ ขายถูกของครบขายทุกอย่าง เชิญครับตะเกียบเหล็กคีบน้ำแข็งกล่องใส่อาหารทั้งแบบกลมและแบบเหลี่ยม
ถุงมือก็ 10 บาทเนาะพี่น้อง
วัสดุเกรดเออย่างดี ไม้หนีบผ้า ไม้แขวนผ้ามีทั้งของผู้ใหญ่และของเด็กปากกาดินสอสมุดฉีกของเล่นคุณหนูเชิญทางนี้ครับ
กระดาษทิชชู่10 บาท ซื้อไปใส่ดีกว่า ถูกดี
เชิญเลยครับ ทุกอย่าง10 บาท 10 บาท เอาไปเลย
หินพี่น้อง หินหกขี้ไข่กับ10 บาท ไปอยากขาวต้องใส่หินตัวนี้ด้วยหูคนจังสีขาว <laughs> มีหลายอย่างกรรไกรก็มีด้วยพี่น้อง10 บาท มีหลายอย่างอะ นี่10 บาททุกอย่าง ฝนก็สิมาแล้ว เอ้าแล้วแบบเนี้ย อ้าว <laughs> แบบนี้20แบบได้ดีมา เอานี้ก็ได้ค่ะ
บาท 10 บาท 10 บาท เอาไปซ่อมไม้
ได้แล้วพี่น้องหยิบปลาหมึก กิโลกิโลดำนอน วันนั้นกินแล้วกุ้ง โอ้ปลานิ่นตัวใหญ่แห้งนี่พี่น้อง
น้ำก็10 บาทมีทั้งใบเล็กและใบใหญ่ๆเราก็ขาย10 บาทเท่านั้นแก้วกินน้ำถูกของครบขายทุกอย่าง
ปลาทู แจว โอ้ข้าวปุ้น คุณน้ำยาปลา ไข่ข้าวป่ะพี่
ไข่ข้าว
ไข่ข้าวถุงละ20 บาทเอาถุงหนึ่ง น้ำยาข้าวปุ้นจะแสบแห้งเลย
ขอแม่ นะคะ
มีหลายอย่างเนาะแจ่วเราก็มีน้ำจิ้ม น้ำพริกปลา
เจียวปลา
แจ่วปลาร้าแจ่วแมงดา
อันนี้เป็นป่น
<laughs> ป่นแมงดา อ๋อค่ะ โอ้อันนี้ร้านในขายนะ อันนี้ผลไม้ นะ25 บาท สายน้ำผึ้ง2 กิโล 50เงาะโลละ30 บาท มันนี่ น้ำพง
สองตัวก็เอา
มาเจอลอตเตอรี่อีกแล้วค่ะ
เอาเลขอะไรหนูจ๋า จัดเลย
ซื้อแล้วป้า
เอาซื้ออีกได้
ซื้อแล้ว แล้วก็ได้แล้วด้วย
เลขถูกใจไหม
ใช่
อันนี้เหลือแต่เลขถูกรางวัล
เออ
เลขถูกใจไม่มี
<laughs> เหลือแต่เลขถูกรางวัลเลขถูกใจไม่มี
ไม่มี
โอ้ ใบเท่าไหร่นี่
ใบละ100นี่นี่
30 บาท ป้าทานเนอะ ทานเด้อมื้อนี้นะ มื้อนั้นกินแล้วเด้อมื้อนี้ขอทานซื่อๆเด้อ วันนั้นกินแล้ว ซื้อเป็นประจำเลยพี่น้องปลาคนนี้นะแต่ว่ามื้อนี้ขอพานเนาะมื้อนั้นก็กินแล้วปลา ขอทายแบบผ่าน โอ้มีโคกน้ำ ตลาดสิเปื้อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะฝนตก โอ้ มีโคกนำได้นี่ มีหวดนำได้พี่น้อง มีโคก มีโคก <laughs> มีโคก มีหวด นึ่งข้าวเหนียวนำได้มื้อนี้นะ โคกตำบักหุ่ง
5 บาท
ขนมเค้กอันละ 5 บาท อันนี้ไหม 20
จ้า ใช่จ้า
หวานปะ
จ้า มันก็มีทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะ
อ๋อ เปรี้ยวผสมหวาน เอาถุงนึง
สับปะรดเปรี้ยวๆ หวานๆ หิ้วได้เลยค่ะ สับปะรด สับปะรดเอาไปได้เลย
อ่ะ
จ้า ขอบคุณจ้า หิ้วเลยลูก
ข้าวโพดก็มี ปาท่องโก๋ก็มี ปลาทูก็มี
ยังไม่รู้ไปไหนเลย
กับข้าวเป็นถุงก็มีนะคะท่านผู้ชม ถุงละ 20 กว่าบาท ลุง วันนี้หนูผ่านนะ
ได้ครับ
วันหลัง ได้ มีกับข้าวแล้ววันนี้
ได้ ไม่เป็นไร ซื้อทุกวัน
ซื้อทุกวันก็ไม่ พี่น้องกลับบ้านนำกันบัดนี้ หลังจากพามาช้อปปิ้ง <laughs> ช้อปปิ้งอยู่ตลาดนัดแล้วเลยกลับบัดนี้พี่น้อง คันนั้นบ่เซาเจ็บคอนี่บ่ได้ออกมาดอกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เจ็บคอก็ดีขึ้นแล้ว รู้สึกดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นหลายเลยแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำนวดตลอดเนาะ ใส่ยาหม่องนวดพี่น้อง ก็เลยดีขึ้น คือฝนสิตกอีกอยู่พี่น้องเอ้ย สีครึ้มๆ ไป หนูชื่ออะไรคะ <laughs> หนูชื่ออะไร ยิ้ม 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 ดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อย มีฟันเปล่า ยิ้มก่อน หนูชื่ออะไร เอ้า ทำไมฟันหล่ออะ ฮะ ไม่หนาวเหรอ เล่นน้ำ ไม่หนาวเหรอคะ ไม่หนาว อุ๊ย น่ารักจังเลย ชื่ออะไรคะ พูดก่อน ชื่ออะไร หนาวไหม จะเอาอะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไร จะไปกับพี่เหรอ จะขี่ด้วย โอ้ อยากขึ้นด้วย จะไปกับพี่เหรอ ไม่กลัวงูเหรอ มีงูนะ บ้านพี่มีงูนะ ชื่ออะไร ทำไงก่อน ทำไงก่อน อู้ น่ารักจังเลยอะ โอ้ย มาสวยจังเลย หนูชื่ออะไร บอกชื่อพี่ก่อน ชื่ออะไร <laughs> ไปให้ตาแกะให้ <laughs> น่ารักขนาด บาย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 ก่อน บาย โอเค ทางนี้จ้า ทางนี้ เออ ตอนนี้น้ำก็มาฮอดฮ้านแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้น้ำไปตลาดได้หยังมากินแหน่เนาะพี่น้องก็คือน้ำได้ลูกชิ้นเนาะพี่น้องซื้อลูกชิ้นเนาะ30 บาทพี่น้องเลยนี่ไม้ละ5 บาทก็ไม้ละ10 บาทเนาะแล้วก็น้ำได้ ไข่เข่าพี่น้องเลยถุงละ20 บาทเนาะมีหาหน่วยเมื่อกี้นี้แบน้อง น้องนารินเนาะ น้ำก็เลยให้น้องไปหน่วยหนึงพี่น้องให้เพิ่นอยากกิน แล้วก็น้ำได้กระดาษทิชชู่เนาะถุงละ20 บาทเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์หนึ่งขวดแล้วก็ได้แป้งนัวเนาะพี่น้องชูรส แล้วก็ได้ไก่ปิ้งเนาะพี่น้อง20 บาทสี่ไม้ แล้วก็ซื้อสับปะรดเนาะพี่น้องมากิน ถุงละ20 บาทอันนี้ก็ได้พี่น้องแล้วก็น้ำซื้อผักเนาะ ซื้อผักหัวละพากับผักกาดขาวแล้วก็วุ้นเส้นพี่น้อง นี่ น้ำว่าสิสั่งหมูกระทะมากินพี่น้องในตอนแรกนะเพราะว่าอยากกินหลายมื้อแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่มีเวลาเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าร้านหมูกระทะเพิ่นสิเปิดหรือบ่พี่น้องน้ำไปซื้อผักมาแล้วคิดเอ้า อันร้านอาหารก็จะบ่ให้นั่งกินหั้นนะบ่ฮู้ว่าหมูกระทะร้านที่น้ำสิสั่งนั่นก็เจ้าสิเปิดหรือบ่ถ้าบ่ได้เปิดก็อดพี่น้องเอ้ยถ้าเขาเจ้าบ่เปิดขายก็อดกินเลยก็สิเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แต่ว่าน้ำยังบ่ทันละสั่ง เดี๋ยว เบิ่งก่อนเดี๋ยวสิโทรไปถามเนาะพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอปิดคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องไปแล้วพี่น้องเฮ็ดงานก่อนบัดนี้บ๊ายบาย